เวลาที่เราทำงานกับคนที่มีบุญเยอะๆเนี่ยมันเหมือนทั้งโลกอ่ะจะสนับสนุน แต่ถ้าทำงานกับคนที่มีกรรมเยอะๆมันเหมือนแบบเจ้ากรรมนายเวรขัดขวางอ่ะจะไม่ได้บอกว่าให้คุณเลือกช่วยคนนะ แต่จอยกำลังอธิบายให้ฟังว่า energy มันโหดร้ายแบบนี้จริงๆ สิ่งใดก็ตามที่ยังมีเจ้ากรรมนายเวรอยู่ขัดขวางเขาไม่ให้คุณรอดหรอก เขาจะทำให้คุณเจ็บปวดทรมาน พยายามช่วยแล้ว ถ้าเจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ให้อ่ะ เขาก็ไม่ให้จริงๆ รู้ไหมล่ะว่าทำไมบางคนถึงได้มีเงินหรือมีทองหรือไม่มีหรือมีปัญหาที่มันแบบติดขัด เพราะถ้าเกิดว่าคุณยังคงโดนเขาขวางทางอยู่อย่าฝันเลยว่าคุณจะได้ อย่าฝันเลยว่าคุณจะรวยมากกว่านี้ที่กับพระทำบุญจังเลยเราเหยียดด้วยซ้ำบอกว่าที่กับสัตว์กับลูกมันไม่ใช่ว่าเราไม่ช่วย แต่บางทีเหมือนแบบเขาบังตาหรือเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมให้เห็นเขาเอาไปซ่อน หรือบางทีก็แบบว่าช่วยแล้วก็คือมันก็ไม่ให้หายอ่ะมันไม่ใช่ว่าเราแบบนิสัยไม่ดีนะ แต่คนที่เขามีบารมีเยอะๆจะหนีนรกอ่ะก็สร้างทางไปสู่สวรรค์สิก็โฟกัสไปเลยว่าเราจะไปนิพพาน เพราะฉะนั้นวิธีการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์เรา มันก็จะไม่มุ่งไปสู่นรกเพราะเราไม่โฟกัส และเราก็จะไม่มุ่งสู่โลกมนุษย์ เพราะว่าเราไม่โฟกัส เราจะมุ่งสู่การเป็นผู้มีบุญญาธิการ เราจะไปนรกอ่ะ มันจะอยู่ระหว่างห้าสิบกับห้าสิบอยู่แล้วอ่ะ รู้มาว่านิพพานอ่ะในนั้นนะมันไม่ได้อยู่ในมงคลจักรวาลด้วย ไม่มีคำอธิบายในสามสิบเอ็ดภพภูมิ แต่ไฮไลท์ของเรามาอยู่ที่ภพภูมิชมพูทวีปกันดีกว่า คือมีมนุษย์แล้วก็มีป่าหิมพานต์ มงคลจักรวาลเนี่ยนะนี่คือฐานจักรวาล และใต้เนี่ยจะเป็นนรก และรอบนอกก็จะเป็นแบบว่าพวกเราที่อยู่กันคือชมพูทวีปอะไรก็ว่ากันไป ตรงกลางคือเขาพระสุเมรุ และข้างบนเนี้ยก็จะมีแบบพวกพรหมอรูปพรหมแล้วก็มีกลุ่มแบบอนาคามีพวกเหล่าพระอรหันต์ที่อยู่ข้างนอกไปอีกอะไรเงี้ยไม่ต้องสนใจเราไม่ได้อยู่ตรงนั้น เรายังปฏิบัติไม่ถึงยังไม่ต้องเรียนเอาไปตรงที่แบบว่าเราคุ้นเคยเอาแค่บ้านเราก่อนแบบเดินกันอยู่ในบ้านแล้วเราเก็ตว่าเฮ้ยทำไมคนเขาแบบว่าไปบูชาพญานาคพญาครุฑงงแบบสับสนมากแล้วก็ทำไมฉันไม่เคยเห็นพญาครุฑพญานาคใดๆเราอะอยู่ในชมพูทวีปทีเนี้ยเราอะอยู่ในดินแดนที่มีมนุษย์โลกแล้วในดินแดนมนุษย์โลกเนี่ยจะอยู่ด้วยกันกับป่าหิมพานต์คือเขาอยู่ทับซ้อนกันเลยทุกคนคือเรานั่งอยู่เนี่ยหิมพานต์ก็อยู่ในที่เดียวกันกับเรานะคือมาดามนั่งอยู่ในหิมพานต์ก็อยู่ตรงเนี้ยแต่ด้วยความที่แบบ เราขึ้นความถี่เรามองไม่เห็นเราเป็นมนุษย์ คือจะมีคนแล้วก็มนุษย์แล้วก็ผู้มีบุญแบบบุญญาธิการที่สามารถเห็นอะไรพวกนี้ได้คือพวกมีตาทิพย์หูทิพย์นี่แหละที่แบบว่าชอบไปแบบว่าไหว้ปู่พญานาคนึกออกป่ะไหว้พญาครุฑแล้วก็จะเห็นอะไรพวกนี้แล้วก็ไปคำชะโนดใช่ไหมอ่าแล้วก็ไปตามเจดีย์ต่างๆใช่ไหมไปไหว้ไปรำกันหลวงปู่หลวงอะไรอย่างต่างๆป่าหิมพานต์อ่ะเปรียบเสมือนแบบดินแดนแห่งสัตว์ทิพย์ เราเป็นมนุษย์เราจึงมองไม่เห็นเขาเพราะเขาเป็นสัตว์ทิพย์เมื่อเขาเป็นสัตว์ทิพย์อะแล้วใครจะเห็นเขาได้ถ้าไม่ใช่คนที่มีบุญบารมีสูงคนที่ไปป่าหรือไปแบบว่าคำชะโนดเนี่ยคนกลุ่มหนึ่งเขาเดินไปเป็นลูกหลานพญานาคเพราะว่าหิมพานต์อ่ะเป็นแบบว่ามีราชสีห์มีช้างแก้วมีปลาใหญ่แล้วก็มีพญานาคราชโมเมนต์เนี้ยที่เรานั่งกันอยู่นี่แหละป่าหิมพานต์ก็อยู่ตรงนี้นั่นแหละคือตอนเนี้ยถ้าจริงๆอาจจะอาจจะแบบใส่ชุดอะไรชุดของจอยไปแหละแต่ด้วยความที่จอยอยู่ในโลกมนุษย์แล้วพวกคุณมีคลื่นความถี่แบบเป็นมนุษย์จึงเห็นจอยเป็นมนุษย์ get ไหม อ่ะแล้วคือตอนเนี้ยจอยก็มีพญานาคอยู่ด้วยนึกออกไหมมีพญาครุฑอยู่ด้วยแต่ว่าเขาไม่ได้มาเป็นแบบกายหยาบเขาก็เลยมาเป็นลักษณะเป็นรูป รูปปั้นรูปภาพอย่างเงี้ยเปิ้ลบอกเราว่า ท่านมาอยู่ด้วยแล้วนะท่านมาเป็นแบบจับต้องได้ถึงจะเป็นกายเป็นทิพย์แต่ว่าก็มาเป็นรูปลักษณ์เหมือนบางคนมีหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชาบูชากันอลังการนั่นคือสภาวะความเป็นทิพย์ของดวงวิญญาณท่านท่านก็เลยมาเป็นรูปปั้นรูปลักษณ์ต่างๆให้เราเห็นนั่นเองเราก็นึกถึงน้องๆต่างๆนะที่เขาจะแบบว่าเอาละเดี๋ยวไปแล้วใส่ชุดลำไปลำให้ปู่ลำให้ย่าแล้วก็ทำพิธีคือเขาเป็นเมืองทิพย์กันนะเธอจิตของเขาทิพย์และจิตของเขาละเอียดคนเหล่านี้ก็เลยเห็นคนเหล่านี้ก็เลยเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์แบบไปที่เดียวกัน มนุษย์ทั่วไปก็คือนิ่งสงบแต่คนที่เชื่อมโยงกับ ปู่ย่าตายายของพวกเขาก็เชื่อมต่อได้อย่างเงี้ยอย่างปู่อือลือปราสาทหินพิมายหรือที่บ้านเมืองเราอ่ะมีวัดวารามหรือมีสิ่งเหล่านี้มันคือสภาวะทิพย์ของเมืองแห่งเทพเรามีแบบวัดวารามอ่ะเพราะว่าเหล่าเทพเขาเลือกที่จะมาลงที่นี่กันหมดแล้วที่ไหนก็ตามที่มันมีความเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าโลกทิพย์เขาเลือก ที่จะสร้างเมืองเทพพระครูไทยฝันว่า มีงูใหญ่หรือพญานาคบอกว่าองค์แรกมาเป็นพญานาคแล้วมะนาวก็บอกตลอดว่าพญานาคคือประตูสู่จักรวาลตอนนี้พญานาคอ่ะเขาออกมาแล้วท้าวเวสสุวรรณก็ออกมาทุกคนออกมาแล้วมาเชื่อมโยงกับเราเข้ามาจากชั้นจาตุมหาราชิกาในขณะที่เราอ่ะอยู่ชั้นเดียวกับป่าหิมพานต์อ่ะก็เรียกว่าเหมือนตัวจอยจิตละเอียดมากพอที่จะได้เจอพวกเขาไงองค์สัตนาคราชพญามุจลินเนี่ยเหมือนเลือกเรามาใช่ป่ะไปหาพระครูไทยพระครูไทยอ่ะคือฉันพูดเลยมาดามว่าพระครูกำลังสร้างอะไรรู้ป่ะกำลังสร้างสวรรค์เห็นภาพมงคลจักรวาลเลยเพราะที่ม่อนพญานาคมันเหมือนเขาพระสุเมนมากที่แบบบริเวณล้อมรอบอ่ะจะมีเขาเล็กๆแล้วภูเขาตรงกลางอันเดียวอ่ะแล้วมาดามบอกว่า มาดามบอกว่าที่เนี่ยมันต้องมีอะไรแล้วก็ใช้พญานาคล้อมรอบใต้ภูเขาสร้างไงเกือบหนึ่งกิโล ตอนที่เขาทำแบบลงล่องไฟอ่ะตอนนั้นน่ะมาดามบอกว่าทำไมอ่ะแผ่นดินมันถึงได้ดูแยกออกจากกันมันเหมือนแยกระหว่างแดนมนุษย์กับแดนสวรรค์จอยก็ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับสามสิบเอ็ดภพภูมิแบบนี้เลยด้วยและการที่เขามาแล้วแบบจอยอ่านแล้วอยู่จอยพูดออกมาเนี่ยคือเขามาเต็มแล้วอะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจ คอมเมนต์ และแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ